ครับผมสวัสดีครับผมอุดมสอลาบโซซิ่งครับมื้อนี้ จะไม่เฮ็ดเป็นลาบสุก ไอ้ไข่ดันหรือไข่หลังงัวนะครับนะนี่ งามๆเลยครับจะเฮ็ดฝานแล้วก็ไปล้วนเฮ็ดสุกแล้วก็เขาจะมาเฮ็ดลาบนะครับผม ลาบคือน้ำไข่น้ำตกนะครับผม จะเอาเป็นขมนะครับ ไปครับจัดเลยครับผม ซอยไปบางๆแน่นะครับมันจะสุกยากแน่นะครับสำหรับไข่หลังนะ นี่ สุกก็แซ่บด้วยนี่ครับ ลูกค้ามันก็สั่งกินเรื่อยอยู่ครับสำหรับเมนูนี้ เปรี้ยวก็ได้ขมก็แซ่บ นะครับ การที่ย่างก็ มันก็สิโดนแน่นะครับเอาเป็นลาบสุก นี่แหละเนาะซอยลงไปรส แซ่บแซ่บน้ำกันรอบใบครับผม ซอยสีบางๆเนี่ยนะครับ ไปลงหม้อเดี๋ยวเราไปรอติดแก๊สให้มันสุก ไปโอเคครับใส่ของหวานไปนะครับซอยลงไปเลยครับ ของหวาน มันเป็นพวกดีนะครับเนี่ยพวกดีพวกดี พวกดีวัว ย่างกระแซบ อันนี้มันได้ประมาณ 2-3 พวงนะครับก็เลย เอามาเห็ด ใส่ลาบสุกไข่หลังดีกว่าครับโอเคครับ เอาครับผมสุกเรียบร้อยนะครับนี่สุกแล้วเนี่ย ไปปรุงกันครับผมเอาขมนะ บ่ต้องใส่มะนาวเอาขมดีกว่าครับผม ไปเขาจะใส่ชูรสนะครับประมาณจักช้อนครึ่งนะครับ ข้าวคั่วจัก2 ช้อน 2 ช้อนกว่าๆเนาะบักพริก กะทิเผ็ดแน่เติมนึงเนาะ จะไป2 ช้อนนะครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลา จองเครื่อง แล้วดีนะครับ ความพึงพอใจว่ามักขมส่ำใดจัดเอาครับผม จองเครื่องดีกว่า ผมหลายเติบแล้ว กี่เพียไม่ต้องใส่กระเด็ดไป มันเหมือนแล้ว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับสำหรับ สูตรนี้ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ หอม แขกนะครับหอมแขก ไม่แม่นหอมแดงนะอันนี้หอมรวมนะครับใบมะกรูดเอ้ยใบสะระแหน่ นะครับ แล้วต่อมาเขาจะมีบักพริก สดใส่พร้อมนะครับบักพริกสด พริกสดซอยใส่ ลูกโดดลูกโดด พอยำไปพอเด็กจึกๆหน่อยนึงเนี่ย ไปลงไป ซ้ำนี่ก็เป็นการเซตนะครับผม นี่สุดยอด มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลาบสุกไข่หลัง
ลาบไข่หลัง
นี่แต่บัดนี้ อันนี้จานหนึงผมจะแบ่งออกอีกอันนี้แล้วอีกอันหนึงผมจะใส่เลือดนะ แบ่งออกอันนี้สำหรับเรียบร้อยนะครับสำหรับจานนี้ นี่ จานนี้ ผมจะแบ่งใส่ซ้ำเนี่ยเนาะ ที่เหลือผมจะเอาเลือดมาใส่อีกอันหนึง จานนี้ผมจะใส่เลือดนะครับ ของแท้นะครับเด้อนี่เด้อ นี่ ไปลง จาน ของแท้ของแท้ นี่ สูตรนี้ก็เด็ดนะครับในสูตรนี้ ใส่ได้ใส่ได้ ต่อด้วย หอมโรยหน้าครับผม ส่วนนี้ก็คือเป็นการเสร็จพิธีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไป ไปครับเรียบร้อยครับผมลาบสุก ไข่หลัง นี่ใส่เลือดก็บ่ใส่เลือด ผมอำลำ ไปครับผม